สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นใครที่ต้องการติดต่อช่องboopayaนะครับสามารถไปดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description นะครับจะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ description ข้างล่างนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของแผนผังในการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนพฤศจิกาที่มีผลกระทบต่อชาวราศีเมษและก็ลัคนาเมษกันนะครับจะมีดาวพุธดาวพฤหัสบดีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวเกตดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ที่จะอธิบายให้ฟังนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษจะมีอิทธิพลอยู่ตรงนี้นะครับเรือนราศีเมษก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารเลข3โคจรอยู่ในราศีมีนเขาเรียกว่าถอยหลังไปอยู่ในภพวินาศนะครับหมายความว่าดาวอังคารเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการที่กำลังจะมีการเดินหน้าแต่ตอนนี้ยังพักองศาอยู่มนอยู่นะครับก็จะทำให้ดาวอังคารนั้น มีความติดขัดล่าช้าหรือว่าอาจจะถูก กำจัดในเรื่องของความคิดต่างๆหรือบางทีคุณอาจจะเหมือนกับว่ากักขังความคิดของตัวเองไว้มีคอมฟอร์ตโซนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถปลดปล่อยพันธนาการและไม่สามารถอยู่เบื้องหน้าได้นะครับต้องขยับแล้วก็ถอยหลังไปอยู่ในเบื้องหลังก่อนสักพักหนึ่งถ้าเกิดคุณออกหน้าออกตามากเกินไปหรืออาจจะโดดเด่นมากเกินไปอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวเมื่ออยู่ในภพวินาศแปลว่าทำอะไรก็ต้องนิ่งไว้ก่อนเงียบไว้ก่อนคิดอะไรต้องรอบคอบมีแผนการนะครับหรือว่าอาจจะต้องแบบว่าไม่เปิดเผยกับทุกสิ่งทุกอย่างมาก เกินไปในเรื่องของสาธารณชนเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาหรือทัศนคติมีความขัดแย้งเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างทุกอย่างอาจจะยังดูล่าช้านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวเมื่อไปอยู่ข้างหลังเนี่ยมันแปลว่าทุกอย่างไม่ถูกขับเคลื่อนมีแต่ต้องถอยหลังไปก็หมายความว่าทุกอย่างยังคงต้องไตร่ตรองตรึกตรองทุกอย่างให้ดีก่อนอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะครับเมื่อดาวอังคารเนี่ยโคจรเดินหน้าคุณก็จะสามารถ แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยืดเยื้อเรื้อรังมาในอดีตนะครับอะไรที่แก้ไม่ตกก็จะแก้ได้นะครับแต่คงต้องใช้ระยะเวลาอีกนิดนึงเนาะ อิทธิพลของดาววินาศก็คือดาวพฤหัสบดีเรามาดูกันนะครับอยู่ที่เรือนราศีธนูเป็นภพเรือนเกษตรด้วยอยู่ใน สุภะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าคุณติดต่อกับคนเบื้องหลังหรือว่าอาจจะติดต่อกับชาวต่างชาติติดต่อกับ คนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะถือว่าเบื้องหลังเนี่ยจะมีคน support เบื้องหลังช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีอยู่นะครับดังนั้นชาวราศีเมษลัคนาเมษถ้าตัวเองทำไม่ได้พยายามขอความช่วยเหลือจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะต้องติดต่อในเรื่องของออนไลน์แล้วกันนะครับก็จะประสบความสำเร็จที่ดีเนาะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการที่ติดขัดล่าช้าการเงินอาจจะยังไม่เป็นผลสักพักหนึ่งและต้องระมัดระวังกับการมีปากเสียงกันนะครับเล็งกับดาวอริด้วยแปลว่าอาจจะมีปากเสียงกันในเรื่องของการเงินอาจจะมีปากเสียงกันเงินช็อตนะครับแล้วก็ให้ยืมเงินแล้วก็ไม่ได้คืนหรืออาจจะแบบเรายืมเงินคนอื่นแต่เราไม่มีศักยภาพในการคืนอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นดาวคู่วิวาทะกันมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็นำมาซึ่งปัญหาใจกันกับหุ้นส่วนด้วยนะครับใครมีหุ้นส่วนก็ระมัดระวังกับการมีปากเสียงกับหุ้นส่วนคนรักคู่ครองต่างๆบัดดี้ต่างๆจะมีปัญหาด้วยเพราะว่าพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนอริแต่เป็นเกษตรสามารถแก้ไขได้นะครับเพราะดาวพุธเนี่ยก็พักองศาแต่เริ่มเดินหน้าแล้วก็เริ่มแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้พอสมควรแล้วนะครับแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดวาจาถึงแม้ดาวพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลมาเล็งกับลัคนาของตัวคุณเองถือว่าอรินะครับมาอยู่ในเพศตรงข้ามเนี่ยจะมีปัญหากับในเรื่องของเพศตรงข้ามหุ้นส่วนต่างๆทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เหมือนเดิมยังได้เกณฑ์ของดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวที่อยู่ในภพวินาศทำอะไรยังไม่ได้ดั่งใจคุณก็ใจแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ยังมีปัญหามีความขัดแย้งมีวาจาคำพูดที่ต้องเชื่อเฉือนกันอยู่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังดาวพุธเดินไปที่ราศีพิจิกเล็งกับดาวราหูอีกเป็นลักษณะของการมีลาภมีผลที่ดีแต่ก็มีการทะเลาะกันในเรื่องของลาภผลรายได้การเงินไม่พ้นการเงินเพราะราหูมาทับการเงินนะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมษลัคนาเมษมีโอกาสได้การเงินที่ดีนะครับเพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ยตกอริแต่เป็นเกษตรเล็งรักในช่วงประมาณวันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยการเงินจะเป็นเกษตรเพราะว่าการเงินจะมั่นคงเข้มแข็งดีมากเลยแล้วก็มีการหารายได้เป็นกอบเป็นกำการเงินเนี่ยสะพัดมากเลยแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องราหูเพราะราหูเนี่ยขนทรัพย์อยู่ในเบื้องหน้านะครับก็เลยอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการมีปัญหาเรื่องการเงินหรือการมีเอกสารสัญญาการเซ็นการค้ำประกันการให้ยืมเงินต่างๆจะผิดพลาดนะครับต้องระมัดระวังเพราะอิทธิพลของดาวพุธคือดาวอริคือหนี้สินอุปสรรคด้วยนะแล้วก็มาเล็งกับดาวราหูเนี่ยวันดาวพุธเนี่ยนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่ 25 พฤศจิกายนและดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่ 16 พฤศจิกายนแสดงว่าวันที่ 16 พฤศจิกายน ไป คุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของ คำพูดวาจาเอกสารสัญญาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นและต้องดูแลเรื่องของบุตรบริวารการลงทุนต่างๆจะมีปัญหาถูกโกงถูกหักหลังถูกบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้ไม่ชัดเจนนะครับหรือใครทำงานราชการก็ระมัดระวังกับในเรื่องของตำแหน่งหรือบุคคลอื่นจะมาทำให้กับตัวคุณนั้นเดือดร้อนนะครับหรือเรื่องผลประโยชน์รายได้ต่างๆจะนำมาซึ่งคดีความมีปัญหามีคดีความเกิดขึ้นนะครับเกิดทุกราศีเลยนะครับแต่ว่าราศีเมษลัคนาเมษจะเจอเรื่องบุตรบริวารแล้วก็เจอในเรื่องของลาภผลรายได้เจอในเรื่องของ หุ้นส่วนนะครับเพื่อนนะครับแบบเนี้ยจะมีปัญหากับตัวคุณได้นะครับเพราะว่าพุธเนี่ยเล็งราหูอาทิตย์ก็เล็ง ราหูเป็นลักษณะของการที่ดาวอาทิตย์นั้นถูกราหูเบียนอย่างแรงนะครับแล้วดาวราหูเนี่ยจะดับดาวอาทิตย์ด้วยแต่จะเป็นช่วงเดือนหน้าแต่เดือนนี้จะมีองศาที่ถูกเบียนแสดงว่าวันที่1วันที่16พฤศจิกายนดาวอาทิตย์เนี่ยจะเข้าสู่ราศีพิจิกใน1องศาแรกก็จะมีปัญหากับราหูทันทีนะครับต้องระมัดระวังเอกสารสัญญาอย่างที่บอกไปทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเตือนไปมีโอกาสจะเกิดขึ้นเยอะแต่อาจจะไม่เกิดก็ได้สำหรับบางคน ถ้าเราทำพฤติกรรมที่เข้ากับดวงเราจะเกิดทันทีแต่ถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงหรือเราพยายามนิ่งเงียบให้มากที่สุดเงี้ยหรือเราไม่ได้ทำธุรกรรมสัญญาหรือเราไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นเราก็จะเกิดผลน้อยหรือไม่มีเลยก็ได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดใครติดต่อสื่อสารกับคนอื่นใครที่มีปัญหากับคนอื่นอยู่เนี่ยจะต้องระมัดระวังเพราะไม่งั้นคุณจะต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับมีเรื่องของบุตรบริวารเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของความสุขความพึงพอใจเนี่ยจะมีปัญหาทันทีเลยนะครับในระยะวันที่14พฤศจิกายนเป็นจนถึงวันที่16ธันวาคมนะครับจะต้องระมัดระวังกับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น1เดือนเต็มอดทนนิดนึงนะครับทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นเนาะเพราะทุกอย่างเกิดที่เรือนมรณะนะอย่าลืมนะครับเกิดที่เรือนมรณะและเรือนการเงินนะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินเรื่องของผลประโยชน์รายได้มรดก ต่างๆด้วยใครที่มีเกณฑ์จะได้มรดกก็ต้องระมัดระวังจะถูกหลอกถูกโกงถูกมีปัญหาต่างๆนะครับพยายามรอบคอบให้มากนะและทุกอย่างก็จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้จากความรอบคอบการมีสติการมีไหวพริบปฏิภาณเนาะทุกอย่างก็จะค่อยๆบรรเทานะครับก็ เราจะมาดูในลักษณะของดาวพฤหัสบดีคือตัวช่วยนะโคจรไปอยู่ในราศีมังกรเป็นตำแหน่งนิจสุภะเป็นตำแหน่งกัมมะเนี่ยวันที่ประมาณ14พฤศจิกาก่อนที่อาทิตย์จะดับ นะครับก็หมายความว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวช่วยนะ เป็นมุมที่ถึงแม้จะเป็นตำแหน่งที่ ส่งเสริมในลักษณะของดาวพฤหัสบดีนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่ง นะครับอุดมเกณฑ์ก็หมายความว่าความมั่นคงความมั่งคั่งหรือในลักษณะของการที่คุณนั้นใช้ในเรื่องของสติความคิดต่างๆนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีก็จะควบคุมดาวราหูได้เพราะพฤหัสบดีนั้นมีเกณฑ์ถึงดาวราหูด้วยสามารถควบคุมได้ดังนั้นมีสติให้มากนะครับปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่และผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณนะครับมีอะไรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะและผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกับดวงชะตากับตัวคุณได้ เราจะมาดูอิทธิพลของดาวการงานกันบ้างอิทธิพลการงานก็คือราศีมังกรก็คือครองด้วยดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีธนูอยู่นะครับภพสุภะคือความเจริญความสำเร็จหรือหน้าที่การงานตำแหน่งต่างๆจะดีอยู่เพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยเป็น กลุ่มดาวพฤหัสบดีที่เป็นเกษตรร่วมนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่คอย support หนุนหลังให้กับตัวคุณนะครับแล้วก็ยังให้คอย ช่วยเหลืออุปถัมภ์กับตัวคุณได้อะไรแบบนี้ยังถือว่าดีนะครับถึงแม้ดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปในราศีมังกรเป็นตำแหน่งนิจในช่วงวันที่14พฤศจิกายนแปลว่าเขาก็ยังช่วยเหลืออยู่เพราะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์มีโอกาสติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติมีผู้หลักผู้ใหญ่ชาวต่างชาติมาคอยช่วยเหลือมาคอยผลักดันให้กับตัวคุณนะครับหรือว่าใช้ในเรื่องของการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานการณ์การงานต่างๆมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเพราะว่ามีภพวินาศมาด้วยวินาศมาเท่าการงานเนี่ยหมายความว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเกิดขึ้นได้นะครับเราก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นค่อยๆมีความมั่นคงดาวพฤหัสบดีถึงแม้จะเข้าราศีมังกรก็จะสลับเดือนเป็นอนุเกษตรกับดาวเสาร์เพราะว่าพฤหัสเข้าเรือนมังกรมังกรเข้าเรือนดาว พฤหัสมันหมายถึงว่าเข้าเรือนกันและกันนะมันแปลว่าการสลับที่กันอยู่นะครับมันก็จะทำให้ตัวคุณนั้นสามารถที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมีความมั่นคงในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มีการมั่นคงในลักษณะของการติดต่อแบบ ลับๆที่ไม่เปิดเผยหรือมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องการงานได้อยู่นะครับก็ถึงบอกว่ามีอะไรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาอาจจะมีทางแก้ไขให้กับตัวคุณได้หรืออย่างน้อยก็แนะนำวิธีแนวทางการแก้ไขให้กับตัวคุณได้หรือถามใครก็ได้ที่มีความรู้หมอดูก็ได้นะครับคุณก็สามารถปรึกษาได้เช่นกันเพราะพฤหัสบดีก็หมายถึงหมอดูได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างอิทธิพลความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษคือดาวศุกร์ราศีตุลเลข6โคจรเป็นนิจอยู่ในราศีกันภพเรือนอริช่วงแรกนะครับคือดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่วันที่ 1-18 พฤศจิกายนในราศีกัน เนาะก็จะทำให้ความรักความสุขความหวังของคุณนั้นอาจจะมีความพึงพอใจนะแต่มันเป็นอริแปลว่ายังต้องปรับความเข้าใจกันอยู่ยังคงต้อง เจอกันน้อยลงหรืออาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ต้องเคลียร์กันเนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยเล็งอังคารจริงๆเนี่ยมันมีลักษณะของการที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีแปลว่าคุณจะได้รับความรักความสุขความหวังการเติมเต็มกับคู่ครองคนรักแต่มันอยู่ในเรือนอริหมายความว่ายังไงก็ต้องมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันด้วยอะไรแบบนี้เพราะเล็งดาวประจำตัวด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเข้ามาอาจจะมีรักของมือที่3เข้ามาแทรกแซงด้วยจึงต้องมีปัญหาความขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเพราะอังคารก็เล็งพุธด้วยเห็นไหมครับแต่มันก็ยังสามารถเคลียร์ได้นะเพราะดาวพุธเป็นเกษตรแต่ช่วงแรกแป๊บเดียวเอง4พฤศจิกายนก็จะเข้าสู่ราศีตุลละก็ยังมีปากเสียงกันกับในเรื่องของคู่ครองคนรักได้อีกนะครับแล้วคู่ครองคนรักก็จะมาเป็นเกษตรอีกแปลว่าเขายังให้ความมั่นคงกับตัวคุณเขายังใส่ใจดูแลกับตัวคุณแต่ตัวคุณเองอาจจะไม่เชื่อมั่นหรืออาจจะไม่ได้โอเคกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในระดับนั้นหรือคุณอาจจะคิดมากเพราะว่าคุณถูกกำจัดสิทธิ์ในลักษณะของตัวตนอย่างกักขังตัวเองอยู่ในความรู้สึกสิ่งต่างๆแบบนี้นะครับอยู่ในภพเรือนวินาศไงตนุวินาศเนี่ยแปลว่าเราอาจจะแบบกักขังในเรื่องของความคิด move on ไม่ได้นะครับแล้วยังคิดอยู่ในเรื่องเก่าๆวนเวียนกับเรื่องเก่าๆเดิมๆนะครับแล้วก็ขุดเรื่องเก่าๆออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้มีแต่ปัญหาความรู้สึกสิ่งต่างๆแบบนี้อะไรเกิดขึ้นแบบนี้นะครับชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเลยช่วงของที่ดาว ต่างๆมาทำมุมกับชาวราศีเมษ ถึงแม้ดาวอังคารกับดาวราหูจะเป็นตำแหน่งโยกกันใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะว่าราหูกับอังคารเนี่ยมีดาวมฤตยูอยู่ตรงกลางทับอยู่ในลัคนาของดวงคุณเนี่ยนะครับเนาะก็หมายความว่าคุณอาจจะต้องถูกบีบนั่นเองตามจริงเป็นดวงบีบนะ อย่างเงี้ยคือราหูเนี่ยเดินจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษดาวอังคารเดินจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษเขาเรียกว่าดาวจะสวนกันแบบเนี้ยนะครับมันแปลว่าดวงบีบเพราะดาวบาปเคราะห์เนี่ยบีบข้างบีบหน้าบีบหลังไว้ดังนั้นคุณอาจจะต้องถูกแบบกดดันนะครับถูกทำอะไรที่เหมือนกับว่าไม่โอเคดังนั้นเนี่ยพยายามปล่อยวางความรู้สึกสิ่งต่างๆบางอย่างอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจบางอย่างอาจจะต้องแบบค้างคาในเรื่องจิตใจถ้ามันเคลียร์กันไม่ได้ก็ปล่อยวางมันไปก่อนอย่าเพิ่งไปเคลียร์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเรารีบเคลียร์บางทีอาจจะจบเลิกลากันไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นพยายาม ใช้สติในการตั้งมั่นแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับ อารมณ์อร่วยนะครับแล้วก็พยายามพูดจากันดีๆอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้วาจามากเกินไปนะครับเพราะเดี๋ยวดาวศุกร์มาเล็งลัคนาเนี่ยก็จะได้ความรักที่ดีแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของดาวอังคารอยู่ดีก็ยังมีปากเสียงกันกับในเรื่องของความรัก ของมือที่3หรือความรักอะไรแบบนี้หรือคอมมิตต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ยังมีปัญหาอย่างเงี้ยเรื้อรังกันอยู่สักพักหนึ่งแหละดังนั้นเนี่ยอดทนมากๆเลยชาวราศีเมษนะครับทุกอย่างยังสามารถเดินหน้าและขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับยังไงการงานก็ยังดีอยู่นะครับแล้วก็การเงินก็อาจจะยังติดขัดหรือสะดุดบ้างก็พยายามแก้ไขไปความรักก็รออีกนิดนึงนะครับทุกอย่างยังคงต้องใช้จังหวะและเวลาและทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยระยะเวลา สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ